สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ มา เป็นไงบ้างครับกัปตันเคนกัปตันซาร่า ไม่ทำงานสักคู่ทั้งคู่เลยนะครับ ก็ มาที่เคนกับซาร่านะครับ ไม่ทำงานเลย ก็มาดูเมื่อคืนเคนได้4คะแนนนะครับ เคนได้4คะแนนซาร่า3คะแนนนะครับ ก็ นี่นะครับกัปตัน ของวีคนี้นะครับ ก็มีซาร่า 3,859 มี3คะแนน เคน 800 กว่าคนนะครับ มี 4 คะแนนโรนัลโด 731 0 คะแนน โรนัลโดก็ไปที่ไว้กัปตันนะครับโรนัลโดป่วยนะครับ ไม่ได้มาเตะด้วยนะครับ ส่วน top 100นะครับ ที่กัปตันคือ 94 คนไปที่ซาร่านะครับ 3 คะแนน เคนนะครับ 5 คน แล้วก็มาเน่ 1 คน 1 คะแนนนะครับ มาที่ most transfer in นะครับ สัปดาห์นี้ก็เบคฮอสนะครับ 294 1 คะแนนนะครับโรเบอร์สัน 281 6 คะแนนฮาแวตนะครับ 262 2 คะแนนนะครับฮาแวต ผมก็เอามานะฮาแวตก็ไม่ทำงานเชลซี แพ้เฉยเลยไม่น่าเชื่อนะครับ เจอเบรนท์ฟอร์ดเข้าไปเบรนท์ฟอร์ดที่มีเอริกเซนก็ ไม่ธรรมดาผมว่านะ ใช่ไหม ส่วน transfer out นะครับก็เจมิเนสอาโนนนะครับคูตินโย เจมิเนสเจ็บนะอาโนน <coughs> ก็ยังไม่ฟิตนะครับ ส่วนคูตินโยก็ปกติ ไม่เป็นไรแต่ว่า ไม่เอาลงกัน เอาออกกันนะครับ เอาตัวอื่นมาแทนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เพราะว่าวูฟนี่ก็จะ blank นะครับเกมที่ 33 นะครับ 33 มาดูสเปอร์เมื่อคืนกันบ้างนะครับสเปอร์เมื่อคืนก็ซอนนะครับ Man of the Match ไป Man of the Match Man of the Match นะครับ นี่ นะครับจากการโหวต 65% นะครับผม 65% ฟอนนะครับเมื่อคืน ก็นี่นะครับซอนยิงไปแล้วทั้งหมด 14 ประตูนะครับ 14 ประตู ฤดูกาลนี้ ก็พาสเปอร์นะครับขึ้นมาอันดับ 4 นะครับตอนนี้แต่ว่า มีอาร์เซนอลเนี่ยครับแข่งน้อยกว่าอยู่ 2 นัดนะครับ แล้วอาร์เซนอลเตะคืนวันไหนคืนวันจันทร์ครับคืนวันจันทร์ก็วันนี้แหละนะครับ ส่วน นิวคาสเซิลก็อยู่ที่ 15 นะครับ มี 9 คะแนนเคลียร์จากโซนตกชั้นได้ หนีจากโซนตกชั้นนะครับ อาร์เซนอล นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลมาดูรูปกันหน่อยนะครับ ดูรูป คร่าวๆนะครับรูปคร่าวๆ เปิด นี่ไม่มีดูไม่ได้ จะอย่างนี้ได้ปะ ดูไม่ได้ แล้วดูตรงนี้แล้วกันครับ ข้างล่างนะ เริ่มเกมนะครับ ก็มีวอร์มนะครับ วอร์ม มา เดวี่มา โค้ดมานะครับ นี่น่าจะลูกดูที่ได้ประตูนะครับ ที่ว่าประตูสอน โอเค จบแล้วนะครับ ก็ 39 นะครับ ฟาเบียนชา นะครับ ยิงนาที 39 มา เดวี่ตามตีเสมอนะครับ ก็โรตี้ยิงนำนะครับ ซอน ยิงนำอีกเป็น 3-1 นะครับ เอเมอร์สันโรยัล ลูกที่ 4 นะครับ เป็น 4-1 นะครับ ลูกนี้ก็เป็น 5-1 นะครับ เบิร์กไวนะครับ 5-1 มาอีกคู่หนึ่งเวสแฮมก็ มีการยิงของ เคสเวลกับโกโบเว่นนะครับทำให้ เวสแฮมชนะไปนะครับ 2-1 นะครับ 2-1 ก็ให้เอเวอร์ตันเหลือ 10 คนนะครับเอเวอร์ตันเหลือ 10 คน ก็ นี่นะครับโบเว่นจากการโหวตก็ อันนี้ไม่ใช่อันนี้แมตช์นี่นะครับโหวต 55% นะครับ 55% match stat ก็ยิง 1 ลูกนะครับ assist 0 shot target 2นะครับ A2 ก็มาดูลูกคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ โบเว่นกลับมาก็ยิงเลยนะก็น่าเอาได้คืนอยู่นะครับ น่าซื้อกลับเข้าทีมนะ เจอใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ยครับเวสต์แฮมตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 6 นะครับ มี 51 คะแนน ตามหลังที่ 4 อยู่ 3 คะแนนนะครับ อาร์เซนอลเตะน้อยกว่า 3 นัด <laughs> ที่ 4 นี่ผมว่าน่าจะจบที่อาร์เซนอล เอเวอร์ตันก็ วันพุธนี้นะครับ เตะอีกนัดหนึ่งกับเบอร์ลี่นะครับ มีอยู่ที่ 17 นะครับ 3 คะแนนจากหนีจากโซนตกชั้นนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะหนีรอดไหมนะครับผม นัดต่อไป เวสต์แฮมก็จะเจอวันที่ 10 เจอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันเจอเบอร์ลี่นะครับนัดที่ นะครับ มาดูที่ คู่หูชาก้าโอเดกา สมิธโลนะครับ ชาก้าสมิธโลเนี่ยยิงไปแล้วคนละ 9 ลูกนะครับ 9 ลูก ก็มีแค่ มันก็มีแค่ 2 ครั้งนะครับของสโมสรที่มีนักเตะ 2 คนนะครับที่ double figure นะครับ 21 double figure ขณะที่ 21 อายุ 21 นะครับ หรือว่าอ่อนกว่านั้นนะครับ ใน 1 ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็มีลีด ในปี 1999 ปี 2000 นะครับ ก็มีแฮร์รี่คีเวลกับ มิเชลบิด นะครับ แล้วส่วนแมนยูก็ 2006-2007 นะครับ ลูนี่กับโรนัลโดนะครับผม อาร์เซนอลก็ ชนะ 5 นัดพรีเมียร์ลีกในเกมเยือนมาแล้วนะครับ เกมเยือนมาแล้วในช่วง มีนา มีที่มีการชนะต่อเนื่องสุดก็คือมีนาถึง กันยานะครับปี 2013 นะครับ 8 นัดนะครับ แล้วก็ same season ก็ did it with the same season ก็มี ซีซั่น 2002 นะครับ ช่วงมกราถึงเมษนะครับ 2002 8 นัดเหมือนกันนะครับ ส่วนพาเลซก็ ชนะมา 1 นัดนะครับ จาก 17 เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ก็เสมอ 8 แพ้ 8 นะครับ ชนะสเปอร์มาเมื่อ กันยานี้นะครับ 3-0 นะครับ ในฤดูกาลนี้ แต่ว่ายังไม่เคยชนะกับสเปอร์ อาร์เซนอลกับสเปอร์นะครับ ในฤดูกาลเดียวกันนะครับผมอาร์เซนอล กับสเปอร์ฤดูกาลเดียวกันนะครับพาเลซ ก็ไม่แน่นะครับพาเลซ บางทีก็ผีเข้า เล่นดีก็มาดูวันนี้แท็กติกก็บอกว่า มิเชลนะครับ มิเชลเนี่ย สามารถที่จะหยุดซาก้าได้นะครับ จะเป็นแมตช์ที่สนุกมากนะครับแมตช์นี้นะครับ มิเชลเนี่ย tackle มากที่สุดเนี่ยครับในแบ็กซ้ายเลยนะครับ ก็ tackle 90 ครั้งนะครับ แล้วก็ ball recovery 204 ครั้งนะครับ มากที่สุดเลย มากกว่าแมนติแคสคูเรล่า ซาริโซนะครับยอซิโลนะครับ ถึงจะ tackle มากนะครับ แต่ก็ฟาวแค่ 13 ครั้งนะครับ ก็ถือว่า clean มากนะครับ ส่วน ฟาวนะครับ โอกาสฟาวก็มี 0.45% นะครับน้อย มีอาโนนน้อยสุดนะครับ อันนี้มิเชลก็ 45 0.45 นะครับ ส่วน การแม่นนะครับในการ cross เนี่ยมิเชลเป็นรองแค่เฟเซอร์นะครับ เป็นรองแค่เฟเซอร์ เฟเซอร์ 39.02% นะครับ ส่วนมิเชลเนี่ย 36.73% นะครับ ก็ถือว่า cross ได้ ดีมากนะครับ แม่นมาก ชัวร์ ก็ ส่วนซาก้าเนี่ย ซาก้าช่วงนี้ก็ฟอร์มดีนะครับ มีการ สัมผัสบอลในกรอบ ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย150 ครั้งนะครับ ทั้งฤดูกาลนี้นะครับ ในเลเวลเขาก็มี ลาฮิมนะครับ 166 ครั้งนะครับโรนัลโด 171 ครั้ง มาเน่ 178 ซาร่า 273 นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป เราก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมิเชล การดวลระหว่างมิเชลกับ ซาก้านะครับ จะเป็น สิ่งที่น่าดูของ แมตช์ไฮไลท์ของแมตช์นี้เลยนะครับ โอเค วันนี้ ใครกัปตันเคนกัปตัน ซาร่ากันบ้างนะครับ ได้กี่คะแนนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับโอเค วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ